ค่ำคืนนี้ สกอตแลนด์ไม่ใช่แค่กำลังลงสนามฟุตบอล แต่กำลังเดินเข้าสู่บทใหม่ของประวัติศาสตร์ชาติ 28 ปีเต็มที่ชาวสกอตรอคอย 28 ปีที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง ความเจ็บปวด และความหวังที่แทบดับลงหลายครั้ง แต่คืนนี้คืนที่ Hampden Park ความฝันทั้งหมดกำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่เหมือนหมอกแห่งความคาดหวังปกคลุมทั้งแฮมป์เดนพาร์ค สกอตแลนด์รู้ดีว่าการเริ่มต้นคือทุกอย่างในค่ำคืนนี้ และพวกเขาไม่ได้รอแม้แต่วินาทีเดียว กองเชียร์ 50,000 คนกำลังกระทืบเท้าตามจังหวะกลอง เสียงเชียร์ดังกระหึ่มเหมือนสนามทั้งสนามกำลังเต้นตามหัวใจเดียวกัน จังหวะเกมยังไม่ถึง 5 นาทีดี แต่สกอตแลนด์กดเพรสเดนมาร์กอย่างหนัก ราวกับเป็นนักล่าที่ได้กลิ่นเลือด บอลถูกขยับขึ้นมาทางฝั่งขวาอย่างพิถีพิถัน จนไปถึงเท้าของเบนแกนันโดก เด็กหนุ่มที่เล่นเหมือนคนที่ไม่ได้แบกความกดดันใดๆ เขาเงยหน้าเพียงเสี้ยววินาที แต่พอเพียงที่จะเห็นคำว่า โอกาสฉายอยู่ตรงหน้าของเขา ลูกครอสของเขาไม่ได้เป็นบอลกึ่งยิงกึ่งผ่าน แต่มันคือบอลที่ถูกชั่งน้ำหนักมาอย่างน่ามหัศจรรย์ ลอยโค้งขึ้นไปในอากาศช้าๆ เหมือนเวลาได้ถูกหยุดไว้ชั่วขณะ และในวินาทีนั้น สกอตต์ แม็กโทมิเน่ไม่ใช่นักเตะธรรมดา แต่เป็นดั่งนักแสดงนำในฉากสุดยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์ฟุตบอลที่ทุกคนรอชม เขาปรับจังหวะก้าวอยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบ เอนตัวขึ้นในอากาศ และปล่อยให้ร่างกายหมุนกลางอากาศอย่างน่าทึ่ง overhead kick ที่ทั้งสวยงามและทรงพลังในเวลาเดียวกัน จังหวะที่บอลออกจากเท้าของเขา แฟนบอลหลังประตูเหมือนรู้ทันทีว่ามันกำลังจะเข้า พวกเขากระโดดขึ้นก่อนจะเห็นบอลแตะตะข่ายด้วยซ้ำ ลูกบอลพุ่งเข้าเสาไกล ไม่แรงจนเกินไป แต่แม่นยำราวกับเส้นด้ายทอง เสียงเฮระเบิดก้องไปทั่วทั้งกลาสโกว์ สกอตแลนด์ออกนำตั้งแต่นาทีที่ 4 และไม่ใช่แค่ประตูธรรมดา แต่มันคือประตูที่ประกาศให้ทั้งประเทศรู้ว่า คืนนี้ ความฝันอาจกำลังเริ่มต้นขึ้นจริง ๆ หลังจากสกอตแลนด์ขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกม ทั้งสนามก็เหมือนถูกดึงเข้าสู่ความตึงเครียดที่ยาวนาน ทุกคนรู้ดีว่า 1-0 กับทีมระดับเดนมาร์กมันไม่เคยพอ และเมื่อเสียงนกหวีดครึ่งหลังดังขึ้น ความกังวลเหล่านั้นก็เริ่มไหลย้อนกลับมาอีกครั้ง เดนมาร์กเดินหน้าเปิดเกมบุกด้วยท่าทีที่ต่างจากครึ่งแรกอย่างสิ้นเชิง พวกเขาพุ่งเข้าใส่ราวกับสัตว์ป่าที่เพิ่งถูกปลุกให้ตื่น และไม่นาน สกอตแลนด์ก็เจอปัญหาใหญ่ เมื่อแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันผู้สกัดจังหวะสุดท้ายเพียงเสี้ยววินาที ตอนแรกเหมือนจะเป็นแค่ฟาวล์ทั่วไป แต่แล้ว VAR ก็เรียกผู้ตัดสินให้ไปดูจอ ทั้งสนามเงียบสนิทจนเหมือนจะได้ยินเสียงหัวใจเต้นของแฟนๆทีละคน ภาพสโลโมชันโชว์ว่าเท้าของโรเบิร์ตสันเหยียบลงบนเส้นกรอบเขตโทษพอดี และเพียงแค่นั้นก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนฟาวล์ธรรมดาให้กลายเป็นจุดโทษ เมื่อกรรมการชี้ไปที่จุดโทษ ความหวังของสกอตแลนด์เหมือนถูกฉีกออกไปครึ่งหนึ่งในทันที ฮอยลุนก้าวออกมาด้วยความมั่นใจ เขาตั้งใจมองโรเบิร์ตสันก่อนจะซัดบอลอย่างเด็ดขาดเข้าสู่ตาข่าย เดนมาร์กตีเสมอ 1-1 และความรู้สึกมันกำลังเกิดขึ้นอีกแล้ว ก็เริ่มกัดกินหัวใจของแฟนบอลทั้งสนาม แต่สกอตแลนด์คือทีมที่ยอมแพ้ไม่เป็น หลังเสียประตูใจของพวกเขายังไม่หลุด และพวกเขาได้โอกาสเมื่อตัวสร้างเกมอย่างจอห์นแม็กกินโดนทำฟาวล์กลางสนาม ผู้เล่นเดนมาร์กที่เสียบเข้ามานั้นมีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้ว แม็กกินล้มลงอย่างชาญฉลาด แต่ไม่ใช่การพุ่งล้ม มันคือการอ่านเกมในระดับสูง ผู้ตัดสินยื่นใบเหลืองใบที่ 2 แบบไร้การลังเล และเดนมาร์กเหลือผู้เล่นเพียง 10 คน เสียงในสนามกลับมาคึกคักอีกครั้ง ความหวังจุดประกายขึ้นอย่างสว่างวาบ ไม่นานหลังจากนั้น ลอเรนซ์ แชงแลนด์ก็ทำประตูนำให้สกอตแลนด์ขึ้นนำ2-1 ทั้งสนามกระโดดพร้อมกันราวกับโลกกำลังหมุนช้าลงในทีเดียว แต่ความดีใจกลับอยู่ได้เพียงไม่นาน เพราะเดนมาร์กด้วยใจที่ไม่เคยยอมแพ้เช่นกัน ก็ยิงตีเสมอได้อีกครั้งจากลูกยิงของแพทริก ดอร์กู สกอตแลนด์ 2 ต่อเดนมาร์ก 2 เหลือเวลาไม่มาก และบรรยากาศเริ่มคล้ายกับบทเดิมของประวัติศาสตร์ที่ชาวสกอตเจ็บปวดมานับครั้งไม่ถ้วน มันคือความรู้สึกที่เหมือนความฝันกำลังจะหลุดมือไปอีกครั้ง แต่พวกเขายังไม่รู้เลยว่า โชคชะตากำลังเตรียมปาฏิหาริย์ชุดใหญ่ไว้ให้ในท้ายเกม เวลาบนสกอร์บอร์ดเดินเข้าสู่นาทีทดเจ็บ และบรรยากาศในแฮมป์เดนพาร์คก็เหมือนโลกทั้งใบกำลังหยุดหายใจพร้อมกัน เหลืออีกเพียงไม่กี่นาที ความฝัน 28 ปีที่รอคอย อาจต้องถูกลากเข้าสู่โหมด เกือบจะสำเร็จอีกครั้ง ผู้คนบนอัฒจันทร์กำมือแน่น บางคนก้มหน้าสวด บางคนจ้องไปที่สนามเหมือนกำลังหวังให้โชคชะตาหันกลับมาเลือกพวกเขาอีกครั้ง แต่ในขณะที่ความกลัวกำลังกัดกินหัวใจทั้งสนาม ลูกบอลก็พุ่งมาสู่เท้าของ Kieran Tierney ชายที่ไม่ค่อยได้มีโมเมนต์เป็นของตัวเอง แต่กลับเป็นคนที่ทำงานหนักที่สุดคนหนึ่งในทีม Tierney รับบอลบริเวณนอกกรอบ ไม่มีช่องชัดเจน ไม่มีใครคาดคิดว่าจะยิง แต่สายตาของเขา นิ่ง ๆ ราวกับคนที่เห็นอะไรบางอย่างไกลกว่าแค่แนวรับเดนมาร์ก เขาแตะหนึ่งครั้งเพื่อหาจังหวะ เงยหน้าขึ้น และตัดสินใจยิงด้วยความมั่นใจแบบที่ทั้งชีวิตของเขาซ่อนอยู่ในลูกนี้ลูกเดียว บอลพุ่งโค้งออกจากเท้า หมุนอ้อมกองหลังไปทีละน้อย เหมือนถูกลมพิเศษของค่ำคืนนี้ประคองให้ลอยไปอย่างอ่อนโยน และชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่า มันกำลังมุ่งสู่เสาไกล แคสเปอร์ ชไมเคิลพุ่งสุดตัว เหยียดแขนจนสุดปลายลำตัว แต่ปลายนิ้วของเขาแตะไม่ถึงบอลเพียงไม่กี่มิลลิเมตร ลูกยิงค่อยๆ เสียบเสาเข้าไป เสียงตะข่ายกระตุกกลับมาเหมือนระฆังแห่งปาฏิหาริย์ดังขึ้น และทันทีที่บอลซุกก้นตะข่าย แฮมป์เดนพาร์คระเบิดเสียงเฮดังที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่แค่ดีใจ แต่เป็นการระเบิดของความโล่งใจ ความภูมิใจ และความเชื่อที่ถูกกดทับมาเกือบ 3 ทศวรรษ ผู้เล่นสกอตแลนด์วิ่งไปกอด Tierney แฟนบอลบางคนถึงกับร้องไห้ อากาศเต็มไปด้วยเสียงตะโกนที่ผสมกันระหว่างความสุขและความไม่อยากเชื่อว่า นี่คือเรื่องจริง ในนาทีที่ 93 สกอตแลนด์นำเดนมาร์ก 3-2 และมันคือประตูที่เปลี่ยนจากค่ำคืนที่เกือบสำเร็จ ให้กลายเป็นค่ำคืนแห่งปาฏิหาริย์ที่จะถูกเล่าขานต่อไปอีกหลายสิบปี
หลังจากประตูของ Tierney ทำให้ทั้งสนามเริ่มเชื่อในคำว่าปาฏิหาริย์แต่เกมยังไม่จบ และเดนมาร์กก็พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาคือหนึ่งในทีมที่ดื้อดึงที่สุดในยุโรป
ในช่วงทดเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่เหลือ เดนมาร์กเทผู้เล่นขึ้นมาทั้งหมด เหมือนกำลังทุ่มทุกอย่างที่มีเข้าสู่การเดิมพันครั้งสุดท้าย กองเชียร์สกอตแลนด์ในสนามแทบจะไม่กล้าหายใจ บางคนจับไหล่เพื่อน บางคนปิดหน้าแน่น ความรู้สึกความฝันจะหลุดมือ มันอยู่ใกล้กว่าที่เคยเป็นมา และในวินาทีที่เกมดูเหมือนจะกลายเป็นความเครียดขั้นสุด ลูกบอลก็มาตกที่เท้าของ Kenny McLean ใกล้เส้นครึ่งสนาม เขาหยุดเงยหน้า และเห็นบางอย่างที่คนทั้งสนามยังไม่ทันมอง แคสเปอร์ ชไมเคิลออกมานอกเส้นไกลกว่าปกติ โดยไม่ลังเล แม็กลีนง้างเท้า ส่งบอลลอยขึ้นฟ้าแบบไม่มีแรงหวังโชค แต่เป็นลูกยิงที่เต็มไปด้วยความเชื่อ ลูกบอลค่อยๆ พุ่งสูงขึ้น ช้า และนิ่ง จนคนทั้งสนามเงียบลงอย่างน่าขนลุก เหมือนโลกทั้งใบรอฟังคำเฉลยร่วมกัน บอลเริ่มตกลง ข้ามหัวชไมเคิลที่วิ่งกลับไม่ทัน กระเด้งหนึ่งครั้งแล้วหมุนเข้าเสา อย่างพอดีที่สุดในจักรวาล และทันทีที่มันข้ามเส้นประตู เสียงเฮระเบิดเหมือนภูเขาไฟคำราม สกอตแลนด์ขึ้นนำ4-2 และมันคือลูกสุดท้ายของเกม ไม่ใช่แค่ประตู แต่มันคือการปิดฉากค่ำคืนแห่งความบ้าคลั่ง ด้วยภาพที่ไม่มีใครคิดว่าจะได้เห็นในชีวิตหนึ่ง ทันทีที่เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ภาพที่หลายคนไม่คาดคิดก็ปรากฏบนหน้าจอ Andrew Robertson กัปตันทีม ชายที่แข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่งของสกอตแลนด์ ยืนก้มหน้า น้ำตาคลออยู่ตรงกลางสนาม มันไม่ใช่น้ำตาของความกดดัน ไม่ใช่น้ำตาของความเหนื่อย แต่มันคือความรู้สึกที่หนักแน่นกว่า ความคิดถึงเพื่อนรักของเขา เดียโก้ โชตา โชตาจากไปอย่างกระทันหันในอุบัติเหตุเมื่อซัมเมอร์ และหลายครั้งโรเบิร์ตสันก็พูดถึงความฝันที่ทั้งคู่เคยแบ่งปันกัน ฝันที่จะได้ลงเล่นในฟุตบอลโลก ฝันที่จะได้ยืนในเวทีที่ใหญ่ที่สุดของโลกฟุตบอล ด้วยกัน ในค่ำคืนนี้คำพูดของเขาสั่นจนแทบฟังไม่ชัด ผมพยายามซ่อนมันทั้งวัน แต่ผมรู้ว่าเขาอยู่กับผมตลอดเวลา ผมมั่นใจว่าเขายิ้มให้ผมจากบนฟ้า มันคือช่วงเวลาเล็กๆ แต่ทรงพลัง จนความเงียบปกคลุมทั้งสตูดิโอหลังเกม และแม้แต่กองเชียร์ที่ยังดีใจอยู่ก็หยุดชั่วคราว เพื่อซึมซับความหมายที่ลึกซึ้งเกินกว่าผลการแข่งขัน ค่ำคืนนี้ไม่ใช่แค่สกอตแลนด์ได้ไปฟุตบอลโลก แต่มันคือค่ำคืนที่ฟุตบอลเชื่อมความทรงจำ เชื่อมความรัก และเชื่อมคนที่ยังอยู่กับคนที่จากไป มันคือค่ำคืนที่โรเบิร์ตสันไม่ได้ฉลองเพียงลำพัง แต่ฉลองไปพร้อมกับเพื่อนที่ยังอยู่ในหัวใจเสมอ
ท่ามกลางเสียงฉลองความดีใจและน้ำตาของค่ำคืนนี้ มีชายคนหนึ่งยืนเงียบๆอยู่ข้างสนาม ไม่โบกมือ ไม่โวยวาย ไม่แสดงออกมากนัก และนั่นแหละคือสตีฟ คลาร์กในแบบที่ทุกคนรู้จัก ผู้จัดการทีมที่พูดน้อยที่สุดคนหนึ่งในวงการ แต่กลับสร้างผลงานที่ดังก้องที่สุดในประวัติศาสตร์สกอตแลนด์ยุคใหม่ คลาร์กยอมรับหลังเกมว่าเขารู้สึกถึงแรงกดดันของทั้งประเทศ แรงกดดันที่หนักจนสามารถทำให้ใครหลายคนล้มลง แต่สำหรับเขา มันกลับกลายเป็นพลังที่ผลักดันให้ทีมเดินไปข้างหน้า ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาเป็นเหมือนสถาปนิกที่ค่อยๆ วางอิฐแต่ละก้อน สร้างทีมที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น วินัย และหัวใจนักสู้ จนสกอตแลนด์จากทีมที่เคยพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า กลับมาเป็นทีมที่ยืนหยัดในเวทีใหญ่ได้อย่างสง่างาม ในค่ำคืนนี้โรเบิร์ตสันกัปตันทีมยังพูดอย่างไม่ลังเลว่า สุนทรพจน์ก่อนเกมของเขาทำให้เราเกือบร้องไห้ทั้งทีม ประโยคนั้นไม่ใช่แค่คำชม แต่มันคือหลักฐานว่าคลาร์กไม่ได้แค่คุมทีม แต่เขานำพาความหวังของชาติให้ลอยขึ้นอีกครั้ง และด้วยชัยชนะเหนือเดนมาร์ก คลาร์กกลายเป็นผู้จัดการทีมสกอตแลนด์คนแรกที่พาทีมไปถึง 3 ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ติดต่อกัน บางคนเรียกเขาว่ากุนซือ แต่คืนนี้ทั้งประเทศเห็นเขาเป็นมากกว่านั้น เขาคือผู้นำ คือแรงยึดเหนี่ยว คือวีรบุรุษผู้พาชาวสกอตกลับสู่ฟุตบอลโลก และในขณะที่เขายืนยิ้มบางๆ อย่างเหนื่อยล้า ผู้คนทั้งประเทศต่างรู้ดีว่า นี่คือคนที่เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง เมื่อแสงไฟในแฮมเดนพาร์คเริ่มสลัวลงหลังเกม เสียงเพลง เสียงเชียร์ และเสียงหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ยังคงดังก้องอยู่ในอากาศ ราวกับสนามแห่งนี้เพิ่งกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวสกอตทั้งชาติ ผู้คนเดินออกจากสนามอย่างช้าๆ แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ หลายคนยิ้มทั้งน้ำตา บางคนโอบกอดเพื่อน คนรัก หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะคืนนี้พวกเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะในเกมฟุตบอล มันคือชัยชนะเหนืออดีตที่เต็มไปด้วยบาดแผล ชัยชนะเหนือความผิดหวังที่สั่งสมมานานเกือบ 30 ปี และชัยชนะเหนือความรู้สึกว่าเราอาจไม่ดีพอ ค่ำคืนนี้พิสูจน์แล้วว่าสกอตแลนด์ดีพอ ดีพอที่จะลุกขึ้นสู้ ดีพอที่จะสร้างปาฏิหาริย์ และดีพอที่จะกลับไปยืนบนเวทีฟุตบอลโลกอีกครั้งในซัมเมอร์หน้า ธงสกอตแลนด์จะโบกสะบัดในทวีปอเมริกาเหนือ และทั้งประเทศจะเดินเข้าสู่ฟุตบอลโลกด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยศรัทธา เพราะหลังค่ำคืนนี้ไม่มีใครต้องพูดว่า มันแย่ที่เป็นชาวสกอตแม้แต่นิดเดียว แต่ทุกคนจะพูดพร้อมกันว่า มันงดงามเหลือเกินที่ได้เป็นชาวสกอตแลนด์ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ